มาดูขั้วไฟ ขั้ว เอช สี่ ขั้ว เอช สี่ ก็จะอยู่ในรถ รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์ของสกูปี้ไอ ครับที่เป็นหลอดฮาโลเจนขั้ว เอช สี่ เราจะมาดูว่าข้าง สาย สายไหนเป็นไฟสูงไฟต่ำแล้วก็กาว ข้างซ้ายนี่เป็นสายกาวนะครับ อันนี้เป็น ไฟต่ำ นี่ไฟต่ำนี่เป็นไฟสูง เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ผมจะจำ ถูกหรือเปล่านะ กับสัญลักษณ์ไส้ก็ ข้างล่างนี้จะเป็นไฟสูง ครับข้างบนที่มีจานครอบเข้าไว้อะ ก็เป็นไฟต่ำนะครับ ไส้บนนี้เป็นไฟต่ำ ข้างล่างนี้เป็นไฟสูง ครับเดี๋ยวลองมา ลองดูนะครับว่า จะถูกต้องไหม ต่อสายก่อนนะครับ ครับแหล่งจ่ายไฟก็จะเป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์นะครับ ขั้วนี้ตรงนี้ไส้ไส้นี้ตรงที่มีจานบังอยู่นี้เป็น ไฟต่ำนะครับ ไส้ไส้ล่างไส้ล่างอยู่ตรงนี้นะครับเป็นไฟสูง ขั้วนี้เป็นไฟต่ำเดี๋ยวลองแตะดูนะครับว่าว่าถูกไหมขั้วนี้เป็นไฟต่ำนะครับ ใช่นะครับไฟต่ำนะครับ อ่ารอยจุด อ่านี่นะครับขั้วนี้เป็นไฟสูง นี่นะครับไฟสูง นี่นะครับตรงนะครับ ไฟสูงก็จะออกโล่งๆแบบนี้เลย อันนี้ไฟต่ำไฟต่ำก็จะโดน มีแผ่นบังอยู่นะครับ ครับตรงนี้นะครับมีแผ่นบังอยู่ จะ หาขั้วก่อน ด้านซ้ายมือกาว ขั้วนี้ ขั้วนี้ไฟต่ำ ต่ำครับ สูงสูงนะครับ ครับ แล้วเราจะมาดู โปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วนะครับ สองจุดห้า นิ้ว ต้องใช้กับขั้ว อันนี้เป็นขั้ว เอช หนึ่ง นะครับจะเป็นหลอดซีนอนก็เป็นขั้ว เอช หนึ่ง แต่ผมจะมาแปลงใส่รถสกูปปี้ไอนะครับ ต้องมาทดลองดูก่อนว่ามัน จะยกไฟสูงไฟต่ำแบบไหน ขั้วไหนเป็น ยังไงต้องใช้สายแบบไหนใช้รีเลย์ไหมครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหน ครับก็ก็จะมีตัวยกไฟสูงไฟต่ำก็จะมีเห็นไหมเห็นซาลินอยด์ตรงนี้ไหมนะครับ มีมีขดลวดอยู่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ ครับก็จะเป็นไฟต่ำอยู่นะถ้าลักษณะแบบนี้เป็นไฟต่ำครับ ก็จะมีสาย สายของโปรเจคเตอร์มันจะมีตัว ตัวยก นี่นะครับ ตัวยกไฟสูง นี่แปลงเอาหลอด แอล อี ดี ของ ซี หก เป็นขั้ว เอช หนึ่ง นะครับขั้ว เอช หนึ่ง จะเป็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับขั้ว เอช หนึ่ง ซึ่งล็อกล็อกตรงนี้นะครับ ที่จริงมันเป็น ใช้ของหลอดซีนอนขั้ว เอช หนึ่ง นะครับ แต่เราแปลงเอาหลอด แอล อี ดี ใส่จะเอาไปใส่กับมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ พอขั้ว เอช หนึ่ง เนี่ยของ ซี หก เนี่ยมันจะมี ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ เสียงไม่ดังนะ เสียงก็นิ่มดี จะมีไม่มีไฟสูงไฟต่ำนะครับ จะติดตลอดนะครับ เนี่ยจะเปล่งแสงตลอดเวลาทั้งสูงทั้งต่ำก็จะติดตลอด ครับเวลายกไฟสูงตัวนี้ปลั๊กนี้นะครับ ก็จะไปเปิดซาลินอยด์ ให้คว่ำลงนะครับ ตัวนี้แสงก็จะพุ่งไปได้ไกล เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูนะครับ กับสายที่จะใช้ผมจะใช้สายนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปใช้รีเลย์แยกนะครับ ไม่ต่อรีเลย์แยกซื้อสายแบบนี้มาเลย ใช้กับรถยนต์ก็ได้นะครับ ก็จะมีสายยก ก็จะมีสายยกสูงอยู่นะครับ แล้วก็มันจะมาออกเข้าขั้วนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าขั้วนี้ จึงขั้วนี้ก็จะเป็น ขั้วด้านซ้ายสายกาวนะครับ ไฟต่ำไฟสูงเหมือนกันเหมือนกับหลอด เอช สี่ เราหา พอเราจะไปใส่ใน รถสกูปปี้ไอเราก็ต้องหาขั้วไปก่อนว่าอันไหนมัน มัน ขั้วไหนกาวขั้วไหนสูงขั้วไหนต่ำก็มาดูจาก สาย ที่จะเป็นรีเลย์ในนี้เป็นรีเลย์นะครับ เป็น solenoid รีเลย์อยู่ที่จะมายกตัวนี้ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เส้นนี้ก็จะเอาไปยก เส้นนี้ก็จะต่อกับเส้นนี้นะครับ เนี่ย คู่นี้ต่อกับเส้นนี้นะครับ พอเปิดไฟสูงก็จะไป ไปยก solenoid ให้ไฟสูง ครับ คู่นี้นะ เดี๋ยวลอง มาต่อดูนะครับ เป็นขั้ว เอช สี่ เป็นขั้ว เอช สี่ แบบนี้ เก้า ต่ำ สูง ลองมาต่อดูนะครับ ครับ ต่อเลย สายยกโซลินอยด์สูงต่ำ เสียบเข้าไป อันนี้ ด้านซ้าย สายกาวนะครับ กาว ขั้วนี้ เป็นของหลอด แอล อี ดี เอช หนึ่ง นะครับ ก็จะมาเข้า ถึงจะไม่มีสูงต่ำนะครับ ขั้ว เอช หนึ่ง ของ ซี หก ไม่แพงนะครับ คู่ละร้อยกว่าบาท ลองเอามาแปลงเล่นๆนะครับ เพราะว่าใช้หลอด แอล อี ดี ที่เอามาใส่ก็ไม่ไม่แจ่มนะครับ ไม่ค่อยแจ่ม ครับต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ สายไฟ ที่มาจากสายสไลด์นะครับ แบบย่อ เป็นเส้นใหญ่ก็มีนะครับ ที่ไปจ้ำกับขั้วแบตเส้นยาวๆที่ใช้กับรถยนต์ อันนี้เราใช้ข้างเดียวจะมาแปลงใส่มอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้แบบนี้นะครับ จากหลอด จากหลอดผมก็ต่อนี่เลยกับขั้วขั้วหลอดนะมาเข้านี่ ในนี้เป็นรีเลย์ เข้านี้นะครับ บวกลบ แต่มันไม่ติดก็ลองสับสายดูนะครับ อันนี้ก็ข้างซ้ายก็เป็นสาย กาว เดี๋ยวลองมาดูไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำว่าติดไหม ครับ มือเดียวนะครับ ครับตามต่ำครับ ต่ำติดนะครับ ไฟสูง นี่นะครับ ไฟสูงก็ยก ครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะแปลงเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ ก็ต้องใช้ สองจุดห้า สองจุดห้า นิ้วนะครับ ครับ โปรเจคเตอร์ก็ ไม่แพงนะครับ สามร้อย ลูกหนึ่งก็สามร้อย ไม่ ไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ หลอดก็คู่ละร้อยกว่าบาท ครับนี่นะครับ ให้ดูซาลินอยนะ มันยกแบบไหนนะครับ ไฟสูง นี่นะครับ มันจะคว่ำหน้าลงนะครับ นี่ครับ กลับ ปั๊บ นี่นะครับ ไฟสูง ต่ำ นี่ไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำซาลินอยยังไม่ทำงานนะครับ พอไฟสูง นี่นะครับ ครับลองแสงนะครับไฟต่ำ ครับนี่นะครับไฟต่ำ ครับคัตออฟก็คมดีนะครับ ก็เป็นขับ ขับซ้ายนะครับเห็นไหม คัตออฟก็จะ ด้านขวาที่รถสวนทางมาก็จะต่ำ ด้านซ้ายก็จะสูงนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่ำ สูงครับ ต่ำ สูง ไฟต่ำครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูง ต่ำครับ ครับก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็เรา เดี๋ยวไปแปลงใส่ใน จานฉายของ สกูปปี้ไออีกทีหนึ่งหรือรถรุ่นที่พอจะจานฉาย สองจุดห้า นิ้วเข้าได้ก็ ลองไปแปลงกันดูนะครับใช้สายสไลด์นะครับซึ่งสายสไลด์ก็คู่แล้วไม่แพงนะครับ คู่ละร้อยกว่าบาทเหมือนกันหลอดก็คู่ละร้อยกว่าบาทจะมี ตัว โปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วนะลูกละไม่ถึงสี่ร้อยนะครับ ครับสำหรับขั้ว เอช สี่ นะครับ ตัวนี้ขั้ว เอช สี่ แต่เราใช้หลอดขั้ว เอช หนึ่ง ของ ซี หก ของแถมก็จะมีนี่นะครับ สำหรับ ที่ใช้ขั้ว เอช สี่ รถยนต์ก็ได้มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นสกูปปี้ไอเนี่ยใช้ขั้ว เอช สี่ แล้วก็จะมีของแถมมานะครับ ของแถมก็เอาไว้สวมกันแสงข้างหน้านี้ ชุดนี้ก็ไม่ถึงสี่ร้อยนะครับสำหรับลูกแก้ว ครับก็จะได้ฝาครอบโปรเจคเตอร์ นี่นะครับ ตัวโปรเจคเตอร์เลนส์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งดูแสงแล้วก็ cut off ก็คมดีนะครับ แต่หลอดเราเอาแบบง่ายๆนะครับ หาซื้อง่ายๆ สี่หก เอช หนึ่ง คู่ร้อยกว่าบาท นี่นะครับ ตัวขันที่ยึดติดกับ จานฉาย เออไม่มีอะไรมากนะครับ วงจร มีสายสไลด์ก็ทำมาสำเร็จรูปมีรีเลย์อยู่ในนี้ สายเส้นนี้นะครับ อันนี้ยกสูง เอาไปเปิด นี่นะครับ แผ่นบัง เห็นแผ่นบังไหม มันจะมีโซลินอยด์นี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ขวาต่ำ ขวาต่ำ ซ้ายสูง รถสำหรับรถขับซ้าย บ้านเรานะครับ แล้ว ลองไปทำดูนะครับ ก็น่าจะดีกว่าไฟหลอดไฟเดิม แต่คุณพี่ไอลองเอา แอล อี ดี ของฟิลิปมาใส่ มัน มันมี มันมีโปรเจคเตอร์บังอยู่นะครับ ไม่แจ่มนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวจะลอง เอา ลูกแก้วใส่เลยครับ เดี๋ยวจะทำ แล้วเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปต่อต่อไปก็แล้วกัน ขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้า